สวัสดีครับ คลิปนี้พามาชมรีวิว Smart มัลติมิเตอร์อีกตัวหนึ่ง ตัวนี้จะเป็นของ HABOTEST นะครับ รหัสจะเป็น HT123 นะ ตัวนี้จะเป็นดิจิตอลมัลติมิเตอร์แบบ auto นะ ก็คือมันจะเลือกย่านวัดให้แบบ auto เลยนะครับ ในส่วนของเคสก็จะเป็นสีแดงเป็นยางนะครับ กันกระแทกกันลื่นในตัวด้วยนะ แล้วก็ในส่วนด้านในเขาจะมีที่ใส่แบตเตอรี่ก็จะเป็น 3A 2 ก้อนนะครับ แถมมาในเซตด้วยนะครับ นี่อันนี้คือลักษณะของกล่องจะประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะมีสาย probe มาให้อีก 1 คู่นะครับ เส้นสีดำสีแดงนะ สามารถถอดออกแบบนี้ได้ เดี๋ยวมาเปิดใช้งานกันนะครับสำหรับปุ่มการใช้งานเนี่ยจะมีแค่ 3 ปุ่มนะครับ power แล้วก็เปิดไฟแล้วก็ NCV นะครับสำหรับย่านการวัดก็วัดได้ดังนี้นะครับ มีโวลต์ AC โวลต์ DC ค่าความต้านทาน แล้วก็ความต่อเนื่อง แล้วก็มี NCV ด้วยนะครับ เวลาจะใช้งานก็กดปุ่มตรงนี้ค้างไว้นะครับ แป๊บหนึ่ง นี่ครับ จะเห็นได้ว่ามันจะขึ้นหน้าจอ auto นะครับ เราสามารถเปิดไฟหน้าจอได้ นี่ครับ แล้วถ้ากดค้างนะ ไฟฉายจะออก กดอีกทีนึงนะครับ ไฟฉายก็จะดับนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นการล็อกค่านะครับ ถ้าหากว่าจะใช้งาน NCV ก็กดค้างไว้ Non Contact Voltage นะครับ เอาไว้ใช้วัดไฟโดยที่เราไม่ต้องสัมผัสกับโลหะด้านในนะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับ นะครับ ถ้าหากว่ามันมีไฟนะ เสียงมันก็จะแจ้งเตือนมาลักษณะแบบนี้นะครับ ถ้าเลิกใช้งานก็กดค้างไว้ ทีนี้มันก็จะอยู่ในโหมด auto เหมือนเดิมแล้วนะครับ ถ้าหากว่าอยู่ในโหมด auto แบบนี้แล้วเราสามารถที่จะเอาไปวัดอะไรต่างๆได้เลยนะครับผมให้ดูนะครับ เบื้องต้นเนี่ยผมมาวัดแบตเตอรี่ให้ชมกัน ก็จะเป็นการวัดโวลต์ DC นะครับ หรือว่าวัด แรงดันไฟกระแสตรงนั่นเอง ตัวนี้จะเป็น 12 โวลต์นะครับ วัดได้ 11.96 นะ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็นแบตเตอรี่ 20 โวลต์นะครับ นี่ 20.56 นะ และเราก็สามารถเอาไว้วัดไฟกระแสสลับหรือว่าไฟบ้านได้เลยนะครับ โดยที่เราไม่ต้องปรับย่านอะไรทั้งสิ้นนะครับ ก็ทำการจิ้มวัดได้เลย AC 211 โวลต์นะครับ แล้วเราก็สามารถที่จะเอาไว้วัดตัวต้านทานได้นะครับ นี่ทำการวัดได้เลยไม่ต้องปรับย่านนะครับ เห็นไหม จะอยู่ที่ 100 โอห์มนะครับ มันก็จะมีบวกลบนิดหน่อยเพราะตัวนี้ค่า 100 โอห์มนะ และเรายังสามารถที่จะเอาไว้วัดสายไฟได้ด้วยนะครับ ว่าสายไฟขาดไม่ขาดแล้วก็เป็นเส้นเดียวกันไหมนะครับ เราก็ทำการจิ้มไปอยู่ข้างหนึ่ง แล้วก็อีกข้างหนึ่งก็มาจิ้มนะครับ อันนี้แสดงว่าคนละเส้นนะครับ ถ้าเป็นเส้นเดียวกันแล้วก็ไม่ขาดในมันจะดังแบบนี้ หรือเราจะเอาไว้วัดฟิวส์นะครับ ก็ได้นะว่าฟิวส์ขาดไม่ขาดนะครับ เพราะถ้าฟิวส์ไม่ขาดเนี่ยมันจะต้องดังนะ แต่ถ้าไม่ดังนี่ก็คือฟิวส์ขาดนะครับ ก็เป็นลักษณะการใช้งานของมัลติมิเตอร์ตัวนี้นะครับ HABOTEST HT123 นะครับ ถ้าไหนสนใจอยากได้ไปใช้งานสามารถ สั่งตามลิงก์ที่ผมใส่ไว้ให้ตรงคำอธิบายวิดีโอ แล้วก็เดี๋ยวไปใส่ตรงคอมเมนต์ให้ด้วยนะครับ ราคาไม่แพงตัวนี้ประมาณ 200 บาทบวกลบเท่านั้นเองนะครับ สนใจก็สั่งไปใช้งานกันได้ครับผม